ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของอิ๋วชวนปลูกนะคะ วันนี้อิ๋ว จะมาพบกับเพื่อนๆอยู่ท้ายครัวนะคะ ท้ายครัวท้ายสวนนะคะ บรรยากาศริมบ่อน้ำนะคะ ลมโชยเย็นๆนะคะ จะมาคุยกันเรื่องพริกนะคะ ช่วงนี้พริกราคาแพงทั้งพริกขาวแล้วก็พริกแดงพริกเขียวนะคะ แพงทุกพริกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศแปรปรวนหรือเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าเท่าที่ จากประสบการณ์ขายที่ผ่านๆมาตลอดทุกปีก็ก็จะแพงทุกปีนั่นแหละค่ะ มันมันจะมีช่วงที่ถูกลงหน่อย แล้วก็แป๊บเดียวก็จะสูงขึ้นนะคะ แต่นี้ทั้งนี้ไม่รวมกับพริกแดงจินดานะคะ เพื่อนๆแดงจินดาที่ที่เวลาเพื่อนๆไปตลาดมันจะแดงสวยๆ เม็ด เท่านิ้วชี้นิ้วก้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ไอ้พวกนั้นน่ะจะจะเสี่ยงกับราคาที่ ผกผันนิดนึงนะคะ เพื่อนๆที่จะลงทุนทำแต่สวนพริกเยอะๆอะไรประมาณนี้อยากจะได้เงินเป็น ขายทีได้เป็นแสนๆอะไรประมาณนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า ยิ่งคนทำเยอะมัน การขายมันก็จะ ราคามันก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่จะเสี่ยงนิดนึงนะคะ แต่สำหรับประสบการณ์การขายของอิ๋วนะคะ ขายพริกตัวนี้นะคะพริกบ้านพริกขาวพริกกะเหรี่ยงธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ราคาจะไม่ตกลงมา เอ่อต่ำจาก เจ็ดสิบบาทเลยนะคะเพื่อนๆจะพุ่งสูงสุดเท่าที่เคยขายมาพุ่งถึงโลละสองร้อยขีดละยี่สิบบาทเลยนะคะ ถ้าต่ำสุดก็คือเจ็ดสิบยืนพื้นนะคะ พริกตัวเนี้ยเป็นที่นิยมและเราก็ไม่ต้องรอให้มันแบบสุกนะคะ แค่เม็ดแก่ๆออกเหลืองๆส้มๆนิดนึงก็เก็บได้แล้วนะคะ หรือไม่รีบจริงๆได้ลูกขาวๆอย่างนี้เขาก็ซื้ออยู่ดีเวลาที่มันไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าอยากเอ่อถ้าแบบอยาก แนะนำว่าพริกตัวไหนควรปลูกก็จะแนะนำตัวนี้ปลูกพริกบ้านนะคะ เราจะไม่ค่อยมีโรคมีภัยเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ขายได้ดีตลอดนะคะ เนี่ยค่ะอิวเพาะไว้เต็มเลยนะคะ กะว่าทำโครงการคิดในใจไว้อะค่ะว่ารอบบ่อเนี่ยค่ะ รอบบ่อน้อยๆหลังบ้านหลังครัวของอิวเนี่ยค่ะ จะทำเป็นสวนพริกนะคะ เนี่ย ร่มไม้ชายคา แบบนี้ก็ ก็ปลูกได้นะคะ ไม่ต้องแดดจัดก็ปลูกได้เขาอยู่ได้นะคะ เจ้าพริกตัวนี้เนาะ โอเคค่ะ วันนี้เพื่อนๆที่มี ต้นพริกอยู่ในครอบครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่น้อยหรือพื้นที่เยอะนะคะ เพื่อนๆ ปลูกแล้วก็ได้ชื่นชมเขาออกลูกดกแบบนี้ได้เต็มที่แล้วในระดับหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันจะมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งที่เก็บแล้วเขาจะหมดลูกนะคะ หมดลูกแล้วก็ต้นจะค่อยๆโทรมนะคะ บางคนก็จะถอดใจก็จะรื้อแล้วก็ปลูกใหม่นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยอิ๋วจะมาแนะนำเพื่อนๆไม่ต้องปลูกเขาใหม่ซ้ำๆบ่อยๆนะคะอิ๋วจะมีเคล็ดลับวิธีการแบบ ง่ายๆแบบว่าไม่ต้องไปหาฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรราคาแพงๆมาจัดการเขาเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ พริกในหนึ่งต้นเพื่อนๆจะมีทั้งลูกสุกลูกแก่ลูกพอดี ลูกเล็กๆลูกอะไรเนี่ยค่ะจนจนขั้นแบบมีดอกอะไรอยู่ในช่อเดียวกิ่งเดียวต้นเดียวอะไรประมาณนี้คือได้กินแบบไม่ขาดช่วงนะคะไม่ว่าพริกจะถูกจะแพงเพื่อนๆก็จะ มีกินอยู่ตลอดต้นไม่โทรมนะคะวันนี้อิ๋วมีเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ถ้าเพื่อนๆทำได้แบบหลายๆรุ่นในในหนึ่งต้นแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะคือเขาไม่โทรมเขาสามารถให้ให้ลูกให้ผลเพื่อนๆได้ตลอดนะคะแบบนี้ก็คือยิ้มได้นะคะก็คือผ่านเนาะถ้าจะมีโรคมีภัยนิดๆหน่อยๆปล่อยเขาค่ะไม่มีปัญหานะคะถ้าเราดูแลให้เขาแข็งแรงแล้วเนี่ย สู้เขาจะสามารถสู้โรคสู้ภัยเขาได้นะคะแต่ว่าเพี้ยอ่อนก็มีวิธีการจัดการนิดนึงแต่ว่าถ้าพวกใบหงิกใบงอเพื่อนไม่ต้องหายามาฉีดอะค่ะถ้าเราบำรุงที่โคนต้นเขาดีๆเดี๋ยวเขาจะสู้โรคแล้วก็ค่อยๆหายไปได้เองนะคะในหลายๆคลิปอิวเคยบอกเพื่อนๆนะคะเอาละค่ะวันนี้เรามาดูในเรื่องของสูตรเลยดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นของที่อิวทำ อยู่บ้านทำอยู่ตลอด สองสาม วันใส่ทีลดลาดทีนะคะเราจะไม่ต้องไป เอ่อ ไปหมัก หลายๆวันสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วค่อยเอามาใช้เดือนสองเดือนค่อยเอามาใช้หรืออะไรประมาณนี้ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะเรามีมีเพียงแค่ของอิวมีเพียงแค่ตัวนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เขาไม่ใช่ ปุ๋ยเคมีนะคะเพื่อนๆเขาจะมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับยาพาราเพื่อนๆยาพาราที่เราปวดหัวเป็นไข้หรือเจ็บปวดอะไรนั่นโน้นนี่เราก็จะนึกถึงยาพารานะคะไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้เขาจะ ช่วยในเรื่องของเรื่องของโรคพืชนะคะคล้ายๆยารักษาโรคนะคะมีโรคหรือไม่มีโรคก็ใส่ใส่ไปนะคะให้ต้นแข็งแรงให้ระบบรากเดินดีนะคะพอระบบรากเดินดีดินดินดีเขาก็จะหากินได้ดี มันก็จะออกมาในรูปร่างหน้าตาแบบที่เราต้องการก็คือใบสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์มีออกลูกออกผลไม่เป็นโรคนะคะไอ้นี้ก็คือคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะคะ ไม่ต้องวิชาการมากมายเอาแบบทำความเข้าใจง่ายๆก็คือคล้ายๆยาพาราในตู้ยาของเรานี่เองยาสามัญประจำบ้านนะคะและอีกตัวนี้ก็คือนี่คุณแม่บ้านอิวเคยสอนลงในคลิปเก่าๆแล้วนะคะอันนี้อิวทำแยกเป็นปลาน้ำจืดกับ ปลาทะเลนะคะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปลาทะเล เพราะว่าอิ๋วชอบกินที่ที่บ้านชอบพ่อบ้านชอบกินปลาซาบะค่ะ ปลาซาบะเราก็จะเวลาเราไปซื้อเราก็จะตัดเอาส่วนหัว แล้วก็ส่วนพุงส่วนไส้อะไรเขาออกใช่ไหมคะ อิ๋วก็จะเอามาใส่ในขวดโหลนี้แล้วก็น้ำตาลโรยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ เอาน้ำตาลโรยเสร็จ เอ่อก็ปิดฝาไว้ได้เลยนะคะ นี่ประมาณสองเดือนเขาก็จะย่อยสลายจุลินทรีย์อยู่ในนี้เขาก็จะทำงานของเขาไปอัตโนมัตินะคะ เราจะได้เป็นน้ำหมักปลาเข้มข้นออกมาประมาณนี้เลยค่ะ มันย่องเลยนะคะ ทั้งเลือดทั้ง น้ำคาวปลาที่กวาดกวาดในเขียงนะคะ ใส่ใส่ลงไปนะคะ ก็จะออกมารูปแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมีวิตามินนะคะ มีวิตามินธาตุเหล็กโปรตีน สังกะสีแมกนีเซียมอะไรต่างๆ ที่แบบสำคัญที่พืชต้องการอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ชาวที่ทำน้ำหมักทั้งหลายเขาจะยกให้ตัวนี้เป็นนางเอก นะคะ ถ้าเพื่อนๆมี ทำครัวอยู่แม่บ้านเราทำครัวนี่ทำเหมือนหนิวไว้นะคะ ถ้าไม่มี จำวิธีทำไม่ได้ก็ย้อนเข้าไปดูวิดีโอเก่านะคะ อิ๋วได้สอนแบบง่ายๆไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้คือส่วนของน้ำหมักปลาเนาะ อันนี้ก็คือของใช้จากที่เหลือ ทำครัวเหมือนกันเราจะไม่เททิ้งเนาะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าว น้ำล้างข้าวเวลาเราหุงข้าวเราเทเก็บไว้นะคะ อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมี ไข่นะคะ ไข่แล้วก็จะเสริมโปรตีนให้เขา เพราะว่า พืชที่ออกดอกออกผลพวกนี้ และจำเป็นจะต้องให้เขาติดลูกติดผลอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เราจำเป็นจะต้องมีอาหารเสริมให้เขานะคะ เหมือนคนเวลาเราท้องเนาะ เราท้องเราก็ต้องหาของดีๆมากินนะคะ เพื่อเอ่อลูกเราในท้องจะได้แข็งแรงออกมาเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดอะไรประมาณนี้ค่ะ พวกนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งเขาออกลูกอยู่ตลอด เราบังคับให้เขาออกลูกอยู่ตลอดเนี่ย เราก็ต้องหาของดีๆให้เขากิน เขาก็จะได้ ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบเข้าใจง่ายๆเนาะ นี่ค่ะ เวลาจะใช้งานนะคะ ก็มีแค่นี้ แล้วว่าไอ้เจ้าชูรส ชูรสตัวนี้ก็คือยี่ห้ออะไรก็ได้ เพื่อนๆต้องใช้นิดนึง เพราะว่ามันจะมี สารอาหารประเภทโพแทสเซียมสูง ที่พืช ลดลาดลงไปแล้วพืชสามารถเอาไปกินได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบโมเลกุลเล็กๆมากที่สุดแล้วนะคะ หาง่ายที่สุดก็คือเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ สูตรไหนๆเขาก็จะบอก เราก็จะเอามาใช้ก็จะได้ผลนะคะ ใช้นิดเดียวนะคะ นี่ค่ะมีเท่านี้ แต่ตัวนี้ที่เตรียมมานี่คือเอ่อเวลามี มีโรคมีภัยในพริกนะคะ เอาละลายน้ำลดนะคะ ตัวนี้ไล่ได้เราไม่ต้องไป เอ่อไปหามาโขกมาสับมาหมักนะคะ ใช้พริกแกงเนี่ยค่ะพริกแกงแกงเหลืองแกงใต้แกงเผ็ดธรรมดาแกงภาคกลางแกงอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะ เอามาละลายน้ำใส่ฝักบัวรดได้เลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งไม่ต้องรอให้มีโรคแล้วค่อยทำนะคะไอ้พวกนี้ราดไปเรื่อยๆอะค่ะโรคภัยเขาจะไม่มาหา เราก็ไม่ต้องมากุ้มใจเวลาที่เขามีเยอะๆแบบนั้นน่ะต้องวิ่งหาเคมีมาจัดการนะคะ มันถึงจะเอาอยู่ถ้าเกิดปล่อยให้เขาระบาดแล้วนะคะ เราส่วนมากเกษตรอินทรีย์ของเราก็คือต้องป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคนะคะ แล้วก็ถ้าอันนี้ ถ้าใบเหลือง ต้นไม่สมบูรณ์เอ่อลด น้ำหมักมูลวัวยังไงต้นก็ไม่ไม่สวยไม่ใบไม่เขียวเข้มขึ้นก็ใช้ทางลัดโดยการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำลด ให้เขาทางใบนิดนึงนะคะ ถ้าเขียวอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเหลืองๆส้มๆนิดนึงก็ต้องบำรุงเขาด้วย เพราะว่าถ้าใบเขียวใบ เอ่อไม่เหลืองนะคะ ก็คือเขาจะสามารถสังเคราะห์แสง ได้ พืชก็จะหาอาหารในการแบบ เนี่ยแหละค่ะ อาศัยใบอาศัยรากเนาะ มันประกอบกันหลายๆอย่างนะคะ ใบเขียวดีก็สังเคราะห์แสงได้ดีหาอาหารได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ต้องจำเป็นประกอบกันด้วย ไม่ใช่เอ่อจะ พึ่งแต่อินทรีย์อย่างเดียวบางทีมันก็ไม่ทันใจนะคะ นี่ วิธีการทำก็ อิ๋วก็จะใช้เป็นไข่ไก่ เนาะ ใบหนึ่ง ทำเหมือนไข่เจียวเลย เทลงน้ำซาวข้าวเลยค่ะ นี่ คนสักนิดนึงค่ะ แล้วอิ๋วก็จะใช้ชูรสนิดนึงนะคะ เพิ่มโพแทสเซียมฟอสฟอรัสให้เขานิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะคะ อยู่ที่ปริมาณไอ้น้ำของเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีน้ำซาวข้าวเยอะก็ใส่เยอะนะคะ อันนี้คือไม่ใช่แบบให้พ่นทางใบนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ให้ลดราดลงที่ดินนะคะ เพราะถ้าพ่นทางใบนี่ถ้าใส่เข้มข้นเยอะเกินใน ในอัตราส่วนที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ใบจะไหม้ได้นะคะ อันนี้ใส่เยอะได้ไม่ยั้งนะคะ เห็นไหม มันย่องเลย พวกเลือดปลาพวกอะไรเนี่ยค่ะ ธาตุอาหารสำคัญทั้งนั้น อันนี้คืออิ๋วจะใช้รดที่โคนนะคะเพื่อนๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เหมือนกัน อันนี้ยาพาราเราเนาะ นี่ใส่ไปเลยประมาณสองทัพพีเหมือนกันค่ะ แบบเข้มข้น เนี่ยค่ะ ใส่เท่านี้เองค่ะ แล้วทีนี้ ก็ตักใส่บัวรดน้ำเลย ทำบ่อยๆนะคะ อย่าปล่อยให้ต้นเราโทรมนะคะ นี่ปกติเขาจะใช้ช้อนโต๊ะเนาะ ถ้าเป็นแบบว่าหมักหมักนานๆที่มันมีมีความเป็นกรดอะไรพวกนี้ต้องใช้แบบระมัดระวังนะคะ แต่ของพวกนี้เราไม่ได้หมักนะคะ เราเทผสมรวมกันแล้วเราก็ ลด นี่ เท่านี้ก็พอ เท่านี้ก็กลิ่นไข่โชยเลยค่ะ กลิ่นไข่กับกลิ่น น้ำหมักปลา นะคะ น้ำหมักปลาที่ ที่สามารถนำไปใช้นำมาใช้ได้ก็คือเวลาเปิดกระปุกออกมาแล้วไม่เหม็นเน่านะคะ เพื่อนๆถ้ารู้สึกว่าเหม็นเน่าเพื่อนๆเติมน้ำตาลลงไปปิดฝาลงใหม่ สองสาม วันมาเปิดดู ถ้าเขายังเหม็นเน่าอยู่ แสดงว่าน้ำตาลไม่พอก็ใส่น้ำตาลเข้าไปใหม่อะค่ะ จนกว่าเพื่อนๆเปิดขึ้นมาจะได้กลิ่นเหมือนคล้ายๆน้ำปลา น้ำปลาที่เราใช้ทำอาหารนะคะกลิ่นเขาจะคล้ายๆกันแบบนั้นก็คือใช้ได้นะคะ อันนี้เพื่อนบ้านจะไม่ร้องเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้เน่าก็คือมันมีคุณค่าทางอาหารอยู่นั่นแหละ แต่ว่ากลิ่นมันจะไม่พึงประสงค์นะคะ เดี๋ยวพวกเจ้า แมงวันหัวเขียวมันจะมานะคะ อันนี้คือรดที่โคนนะคะ เพื่อนๆ อันนี้อิ๋วจะเน้นไม่ให้รดที่ใบนะคะ เพราะว่าอิ๋วใช้แบบเข้มข้นนะคะ นี่ ทั้งนี้นะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยคอกก็อย่าให้ขาดนะคะ อันนี้อิ๋วใช้เป็นขี้หมูนะคะ เพราะว่าคุณตาเลี้ยงหมูเนาะ ถ้ามีขี้ไก่ก็ใส่ขี้ไก่ พวกนี้จะมีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสสูง เขาจะช่วยบำรุงให้เขา ออกลูกออกผลค่ะ เนี่ยค่ะ ที่อิ๋วผสมวันนี้ก็จะคือจะใช้ให้หมด อันนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะพริกนะคะ พวกมะเขือ พวก พืชที่ให้ผลทั้งหลาย มะละกงมะละกออะไรอะ มะนงมะนาวได้หมดเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่อิ๋วทำอยู่ตลอดนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามได้แบบง่ายๆนะคะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรื่องของพริกก็จะมีประมาณนี้ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ